ถ้าจิตอยู่กับจักรพรรดิล่ะ อะไรจะเกิดขึ้น ทิพยอำนาจนะจ๊ะ มี อิทธิฤทธิ์บุญญฤทธิ์นะจ๊ะ ท่านคิดอะไรไม่ได้นะไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว ถ้าท่านสวดแล้วเนี่ย ท่านไม่รวยไม่ใช่ หลวงตาเป็นตัวอย่างเลย นะ รวย เปลี่ยนรถเดือนละคันยังได้เลย อ้าวถูกแล้วไง อ้าวก็จิตอยู่กับจักรพรรดิจักรพรรดิจนมีเหรอ เออ ไม่มี ท่านไม่ต้องกังวลหรอกว่าจะไม่มีอ่ะ ไม่ต้องไปเรียนหนังสือหรอก <laughs> บางคนเอาเรียนแล้วจะเอาอะไรมากิน <laughs> หลวงตาก็เคยคิดเหมือนท่านแหละ <laughs> หลวงพ่อท่านว่าเองคิดสั้น ในพระที่เองห้อยคอนะ ท่านไม่มีอะไรเราเองขอท่านดี ผมจะทำประโยชน์นะครับหลวงพ่อ ผมจะทำประโยชน์นะ ผมคิดอะไรต้องได้นะถ้าผมมีประโยชน์นะ ลองอธิษฐานประโยชน์เนี่ย ข้าพเจ้าจะบันทึก เป็นผู้มีประโยชน์หนึ่งอาทิตย์ ผู้มีประโยชน์ก็คือผู้ที่รักตัวเอง ใช่ไหมล่ะ คนที่รักตัวเองเนี่ยเขาจะคบกับอารมณ์ไม่ดีไหม เขาจะเผือกเขาจะมันเขาจะด่าใครไหม ไม่ ไม่ ถ้ายังด่าคนโน้นมึงว่าคนนี้มั่งโน่นนี่นั่นแสดงว่าคุณไม่รักตัวเองแล้ว แล้วใครจะรักคุณล่ะตอนเนี้ย มีไหมเขาเห็นคุณเขาเอ๊ยายคนนี้ โอ้ยเห็นก็ อะไรก็โมโลก บ่นอยู่นั่นแหละใช่ไหมล่ะเสียเวลาฉันบอก <laughs> เจอเมื่อไหร่ก็บ่นเมื่อนั้นแหละ โน่นนี่นั่นอะไรมั้ง ไม่รักตัวเองสักนิดก็ไม่มีรักตัวเอง ถ้าคุณรักตัวเองเนี่ยคุณต้องเอาพลังงาน เยอะๆมาไว้ในตัวเอง ก็คือจักรพรรดิไง ก็คือหลวงปู่ไง ก็คือพรหมวิหารนะ เห็นใครก็แผ่ไปดิ มันจะเคยด่าเราก็แผ่มันไปเถอะ ใช่ไหมล่ะแผ่บ่อยๆมันก็ชินแล้วล่ะ หลายนานๆเข้า ถามว่ามันจะว่าใครไหม ไม่ว่า เพราะเขารักตัวเขาเองเขาจะไม่ว่าใคร สิ่งที่ดีเข้าหาเขาตลอดอะ จากวิญญาณจากมนุษย์ไปไหนอะ เดือดร้อนไหม ฟรี ลองฝึกไปดิ ไปกินอาหารเนี่ยบอกวันนี้ฟรีนะคะวิญญาณแถวเนี้ย ถ้าไม่ฟรีเนี่ยให้ตัดคอ รับประกันเลย ถ้าไม่ฟรีคือท่านเข้าไม่ถึง ท่านยังมีจิตท่านสัตว์สายอยู่เลย <laughs> ท่านยังไม่แน่นอนเลย <laughs> ท่านไม่ จิตท่านไม่ตรงกับ ไตรสรณคมไม่ตรงกับจักรพรรดิ ไม่ตรงกับพรหมวิหารมันเป็นคลื่นเดียวกันนะ